สวัสดีครับทุกท่านกันเลยนะครับผมผมMiRaCleLiveนะผมวันนี้นะผมจะมารีวิวนะผมเจ้าตัว Spotlight LED ตัวนี้นะผมที่ผมคิดว่าแม่งก็คุ้มมากๆเลยนะสำหรับคนที่จะกำลังเริ่มจะ stream แล้วก็อยากจะเปิดกล้องเนี่ยแล้วมองหาว่าสปอตไลท์แบบดีๆที่งบถูกๆจัดแสงได้หลายๆสีเนี่ยแล้วก็ถ้าใครอยากจะเอาไว้แบบยังไงไปตั้งแคมป์กับเพื่อนอะไรเงี้ยตั้งแคมป์ไม่ได้ดีกว่ามันใช้ไฟบ้านนะครับ คือเจ้าตัวนี้ก็อ่ะแบบฉุกเฉินไฟดับก็ไม่ได้อีกเสียบไฟบ้านเอาเป็นว่าอยากซื้อไปทำอะไรก็ซื้อไปนะผมแต่ผมบอกเลยว่าอันนี้คือถูกมากๆนะผมสำหรับเจ้าตัว Spot LED ตัวนี้นะผมกินไฟนะผมไปทั้งหมดคือ 80 วัตต์นะครับตรงนี้ตรงกล่องเขาเขียนไว้บอกเลยนะครับ เห็นไหมตรงนี้นะผมกล่องเขาเขียนไว้บอกเลยนะว่ากินไฟทั้งหมด 80 วัตต์นะครับก็ไม่ได้เยอะนะผมไม่ได้เยอะนะสำหรับสปอตไลท์ตัวนี้เพราะว่าไฟค่อนข้างที่จะสว่างเลยนะครับ เขาจะให้ที่เสียบมาเนี่ยคือเป็นที่เสียบแบบนี้เหมือนกับที่เสียบแบบ พัดลมอะไรประมาณนี้ปะที่เสียบ พัดลมอะไรประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็วัสดุก็ปกตินะเป็นแบบก้องแก๊งนิดนึงเพราะว่าราคาเขาเต็มๆเนี่ยผมจำได้ว่ามาไม่ถึง100นะครับแต่ผมจะไม่ทิ้งร้านที่ผมสั่งซื้อให้เพราะว่า ขนส่งค่อนข้างที่จะห่วยมากเลยนะผมเพราะว่าผมสั่งตั้งแต่วันที่6ที่5วันนี้ ผมได้ของวันที่11เว้ยนานมากผมว่านานเกินไปครับคือของผมมันอยู่ที่สมุทรปราการค่อนข้างที่จะนานมากๆเลยนะก็เลยไม่ส่งลิงก์ไว้ให้ดีกว่านะครับใครอยากจะไปสั่งซื้อก็ลองไปหาดูใน Shopee เพราะว่าก็มีขายเยอะแยะนะผมราคาไม่ถึง100ครับถ้ามีโค้ดส่งฟรีด้วยเนี่ยไม่ถึง100ถึงจะไม่มีก็ไม่ถึง100นะผมคิดว่านะ แล้วก็ให้ขาตั้งมานะผมนี่เห็นไหมเอนได้นะผมเอนแบบตั้งแบบนี้ได้ แบบนี้ได้ แบบนี้ก็ได้หรือจะหิ้ว อย่างนี้หิ้วเดินก็ได้นะครับแต่สายค่อนข้างที่จะสั้นนะครับสายผมคิดว่าไม่น่าจะถึงเมตรนะครับไม่ถึงเมตรแน่นอนนะตัวนี้นะผมให้รีโมทไปด้วยนะครับ <coughs> รีโมทค่อนข้างที่จะใหญ่นะใหญ่มากเลยดูดิรีโมทใหญ่มาก สวยรีโมทสวยเลยอะปรับแสงสีได้เยอะมากนะผม ถ่านเนี่ยให้ถ่านเป็นถ่านก้อนเล็กนะครับก้อนเล็กอย่างนี้ ตามเซเว่นน่าจะมีขายหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ประมาณนี้นะครับถ่านนะ ก็เสียบเข้าไปเลย ปึ๊บเวลาจะดึงออกก็แกะตัวนี้ดึงออกมานะ คือโหมดทั้งหมดเนี่ยก็คือจะเหมือนจะมีปรับไฟให้เพิ่มขึ้น ปรับไฟให้ drop ลงปิดเปิดนะผมแล้วก็ตามสีนะครับ RGB นะผม Red Green Blue นะครับแล้วก็ไล่ลงมาเป็นส้มส้มอ่อนหน่อยส้มอ่อนเหลือง นี่อาจจะเป็นแบบสีครามปะสีครามๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้เลยนะสำหรับเจ้าตัว รีโมทนะผมมีsmooth fade อันนี้อ่านว่าอะไร storm บอใช่ไหมแล้วก็แฟตนะผม smooth นี่อาจจะเป็นแบบช้าๆ smooth fade นี่คือแบบ ค่อยๆจางๆหายอะ fade หายไปนะอันนี้ผมไม่แน่ใจคือโหมดอะไรเนาะแฟตไอ อันนี้จะเป็นแบบโหมดแบบเร็วๆหน่อยเร็วๆไปหน่อยนะครับอันนี้ก็คือ white ก็คือสีฟ้าเอ้ยสี white คือสีฟ้า white คือสีขาวเอ้ยบ้า white คือสีขาวนะครับเดี๋ยวผมจะเสียบให้ท่านผู้ชมดูแล้วผมก็จะปิดไฟนะผมให้ท่านผู้ชมดูสักนิดนึงนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะ โอเค โอ้ยกูลายตา โอ้ย ปิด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  อันนี้ผมจะเปิดให้มันสะท้อนเข้ากับผนังผมเต็มๆเลยนะครับ นี่รีโมทนะครับ คือรีโมทผมมันจะมีตัวรับสัญญาณตรงไฟตรงนี้เห็นไหม ไฟตัวนี้นะครับ คือให้เราเอาไฟเนี้ย หันไปที่ ไอ้เจ้าตัวไฟของเขานะครับ ถ้าเราห่างนิดนึงเนี่ยไม่ติดแล้ว อ่ะดูนะ ผมจะหันไอ้ตัวไฟเนี่ยไปใส่ผนัง อ้าวติด เป็นว่าติดเหมือนกัน ติดเหมือนกัน ติดเหมือนกัน ติดเหมือนกันนะผม พูดสยาวเลยเมื่อกี้ red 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 green blue นะครับ อันนี้คือตัวเดียวนะครับ ตัวเดียวนี้คือแม่งสว่างทั้งห้องกูเลยนะฮัลโหล โอเค เขียว อันนี้ก็คือเขียวเนาะ สีแบบเฮ้ยสีนี้สวยอะออกแบบแถวน้ำเงินน้ำเงินหน่อยนะครับ สวยครับสีนี้ สีส้ม ส้มอ่อนอีกส้มหนึ่ง สีนี้ออกฟ้าฟ้าหน่อย สีม่วง โอ้ย ปรับได้หลายสีครับ ปรับหลายสีมาก อันนี้คือสีม่วงอีกสีหนึ่งสีเหลืองอ่ะ สีเหลือง สีน้ำเงินอ่ะ สีม่วงอีก โอ้โห มีหลายเฉดสีเหลือเกินนะ ส่วนนี้ก็คือแฟลชในที่ผมพูดนะครับผม มันอ่านว่าแฟลชหรือฟาส น่าจะอ่านว่าฟาสนะกูอ่านผิดตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับ ก็คือมันจะไปแบบพับพับพับเหมือนแบบอยู่ในเทคประมาณนี้ อันนี้ก็อีกโหมดหนึ่งนะครับ โหมดนี้ก็จะแบบไอ้เหี้ยเร็วกว่า fast อีก โอ้โห ลายตาเลยกู แล้วก็ fade นะครับ มันก็จะค่อยๆ fade หาย สังเกตดู fade ไปเรื่อยๆ แล้วก็ smooth นะครับ smooth ดิ ลูก smooth ดิ อันนี้คือ smooth นะครับ นี่ smooth มันต่างกันยังไงวะ เอาเป็นว่ามันก็คือโหมด smooth เพราะกูกดไปย้ำๆหลายรอบแล้วมันคือ smooth นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองดูในห้องใหญ่ๆ ที่แบบกว้างๆหน่อยแล้วกันว่ามันเป็นยังไง ไปดู โอเคก็ประมาณนี้นะผมสำหรับเจ้าตัวไฟไฮไลท์ สปอตไลท์ตัวนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองพิมพ์ใน Shopee ดูครับว่าสปอตไลท์นะครับ โอเคถ้าชอบใจก็ลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยสวัสดีขอลาก่อนผม บ๊ายบาย จุ๊บๆแสบตาแล้วไหมนะ